สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ Mr.Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ ก็วันนี้ผมจะพูดถึงตัว Network on Linux นะครับ ถ้าพูดถึง Network ใน Linux Server เนี่ย สิ่งที่เราต้องตรวจสอบก็จะมีสัก 3 อย่างนะครับ อันที่ 1 ก็คือ IP address นะครับ IP address ก็จะประกอบด้วย IP address กับ subnet mask ใช่ไหมครับ subnet mask นะครับ แล้วก็ตัว gateway นะครับ default gateway นะครับ สุดท้ายก็คือ DNS server นะครับ อย่างน้อยต้องตรวจสอบตรงนี้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนผมจะเข้าตัว Linux Server ผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะรีโมทเข้าไปนะครับผมรีโมทเข้ามาแล้วนะครับ สมมติผมมี Linux Server อยู่ตัวหนึ่งนะครับ command ที่ผมแนะนำคือ command ifconfig นะครับ เห็นว่าโชว์เยอะมากเลย นะครับ ผมขอระบุแบบเจาะจงด้วย ifconfig แล้วก็ eth0 eth0 หมายถึงว่าการกันไปที่1นะครับวันนี้ผมก๊อปให้ นี่คือ command ที่ดูแบบเจาะจงนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ eth0 ต่อท้ายนะครับอันนี้ที่ผมพิมพ์ นะครับ ifconfig ถ้าพิมพ์ ifconfig เฉยๆนะครับ มันจะโชว์ทุก interface เลยที่มีอยู่ อย่างตัวนี้จะมีEthernet 0นี่1 Ethernet 2ว่าไปนะครับ นี่ผมจะโชว์แบบ eth 0ตัวเดียว นะครับ เห็นว่าเป็น IP นะครับ 192.68.1252 นะครับ broadcast เป็นตัวนี้ subnet mask ผมก็ให้ดู ผมได้ละส่วนหนึ่งนะครับ นะสิ่งที่ผมสนใจ ก็จะมีตัว นะครับ broadcast นี่ก็ทิ้งแล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมได้แล้วก็คือ นะครับ IP address คือ 192.1.252 subnet mask คือ 2525.0 โอเคครับที่ผมได้แล้วนะครับ ต่อไปถ้าผมต้องการหาตัว gateway นะครับ gateway ให้ใช้ command route นะครับ route -n นะครับการใส่ -n เป็นการโชว์แบบ number นะครับ route -n เนี่ยให้ดูบรรทัดที่เป็น 0.0.0 นะครับมันจะเห็น นะครับ copy ดู นะครับ command ที่ 2 คือเรา ใส่ option -n นะครับ เป็นโชว์แบบตัวเลข ก็ให้สังเกตตรงส่วนที่เป็น destination เป็น 0.0 นะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้แหละเป็นการบอกว่า gateway คืออะไรนะครับ ออกที่ eth 0นะผมก็แค่บางส่วนให้ดูนะครับ ตัวนี้คือ gateway ก็หมายความว่า ตัว Linux เราเนี่ย IP เป็น 192.1252 gateway เป็น 1.1 โอเคไหมครับ ส่วน DNS server นะครับ DNS server ก็ใช้ command นี้นะครับ cat etc นะครับ Resolve ทันที C resolve นะครับ ปรากฏว่าตัวนี้ใช้ name server ใช้ของตัวเองนะครับ นะครับ เอาเฉพาะ command ที่สำคัญนะครับ อันไหนไม่เกี่ยวกับที่โชว์ให้ดู3ตัว นะครับ ifconfig ดู IP address กับ subnet mask นะครับลองลบ n ดู gateway นะครับก็ cat etc resolve.conf นะครับ ดู DNS นะครับถ้าต้องการแก้ทำยังไง ถ้าเป็น Red Hat นะครับ การแก้ง่ายมากนะครับใช้ command setup ก็ได้นะครับ setup เข้าไปแก้ได้เลยนะครับ ในส่วนของ network configuration นะครับ เข้าไปนะครับ แก้ได้ทั้งตัว device config ก็ เลือกอะไรครับ ETH เท่าไหร่นะครับ ก็ปรับแต่งนะครับ ถ้าเสร็จก็โอเคออกมา cancel นะครับ นี่ผมไม่ได้แก้นะ ถ้าดีแล้วเข้าไปแก้ได้ทันทีนะครับ อันนี้คือแบบง่ายๆนะครับ โอเคออกมา ถ้าจะแก้นะครับ หรือถ้าใช้ VI ไปแก้ก็ได้นะครับ etc resolve เนี่ยแก้ได้เหมือนกัน นะครับ edit เข้าไปแก้ นั่นกับวิธีนะครับ หรือว่าถ้าใช้เป็น vi etc นะครับ sysconfig นะครับ network script นะครับ แล้วก็ if cfg เดี๋ยวใช้เดี๋ยวทุกคน ทางหลังดูก็ได้นะครับ จะแก้ไฟล์นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมก๊อปไปดู ถ้าก๊อปแบบอันนี้เป็นใน Red Hat นะครับ สามารถไป edit ใช้ vi แก้ได้ นะครับ ถ้าเกี่ยวกับพวก IP address เนี่ย แก้ที่ไฟล์นี้นะครับ eth 0อันนี้ ifcfg ผม vi ให้ดู ต้น นะครับนะแก้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้แก้นะ แค่ตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่ผมก๊อปให้ นะครับสองตัวนี้คือแก้แบบ manual นะครับ การแก้พวก IP เนี่ยต้อง restart service ทุกครั้งนะครับ ก็ restart service network นะครับ service network restart แต่ถ้าแก้ไฟล์resolve เนี่ยไม่ต้อง restart network โอเคนะครับ ก็หวังว่าวันนี้คงได้ความรู้พอสมควรนะครับ ในเรื่องของการแก้ไขของ IP address นะครับ จะมี IP address นะครับ มี subnet mask gateway DNS นะครับ ถ้าเป็น Linux ค่ายอื่นก็จะคล้ายๆกันคล้ายๆกันหมดนะครับ แล้วก็ผมก็เสริมให้อีก 2 ไฟล์ นะครับ etc resolve vi ให้ดู 2 ไฟล์ ตัวนี้นะถ้าเป็น Red Hat นะครับ โอเคนะครับก็หวังว่าคงได้ประโยชน์พอสมควรนะครับก็ไว้พบกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ